สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ map Sandbox ของ land ต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ไอตัวของไอกระต่ายผมยังไม่เล่นนะ ผมเห็นสาม map แล้วผมขี้เกียจนะครับ ผมขอพักไว้ก่อน มันจะหมดเขตวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ ส่วนในตัว Giveaway นะครับ เราจะต้องมีเขาเรียกว่า เอ็น เอฟ ที ถึงจะสามารถเข้าร่วมได้ ตรงส่วนนี้ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ส่วนใน land นะครับ ก็แบ่ง pool แชร์ pool กัน หนึ่งแสน อันนี้หมดเขตวันที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัว Mystic Box อีกหนึ่งอันเนาะ เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่น The Omega ก่อนแล้วกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูที่ Play Map กันเลย สำหรับ land Omega มีทั้งหมด สิบสาม เอ้ย เมื่อวานผมเพิ่งเล่นไอ้ chapter สองเอง อ่ะ chapter สาม มาแล้วนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขอตัดตัว Omega ทิ้งก่อน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ chapter สาม เพื่อให้มันจบตัว quest ของ Meeting ไปละกันนะครับผม อ่า เริ่ม quest มานะครับ ก็ให้หาโทเค็นตัว โรแมนติกกับโทเค็นดราม่าอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ เพราะเราเหลืออีกแค่ quest เดียวก็จะผ่านเนาะ อันนี้ผมเล่นไปเจอ bug ด้วยนะครับ bug ค่อนข้างเยอะเลยแหละ รอบนี้รอบที่สี่ของผมแล้วนะครับ ในการอัด เอ่อ การเล่นนะครับ ถ้าจะให้ quest ครบทั้งตัวดราม่ากับโรแมนติกต้องเล่นทั้งหมดสองรอบนะครับ แต่ผมคงคิดว่าถ้าว่างนะ ผมก็คงลงอีก อีก อีกคลิปหนึ่ง แต่วันนี้เอาเป็นแค่พอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ครบทุก quest นะครับ เพราะว่ามันจะตอบคำถามนี้ต่างกันเลย อันนี้สำหรับเพื่อนๆคนที่ชอบกด E รัวๆนะครับ ใช้เวลาไม่ต้องนานมากในการเล่นแล้วกันนะครับผม มันจะใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เอาที่แบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเค จนมาถึงตรงนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้คำถามจะแตกต่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกอีกข้อหนึ่ง มันจะได้โทเค็นโรแมนติก อ่ะ นี่ครับ ถ้าข้อนี้เพื่อนๆตอบ study นะ เพื่อนๆก็จะได้เป็นดราม่านะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตกด E ไปรัวๆ เพื่อเอาแต่โทเค็นตัวโรแมนติกไปแล้วกัน แล้วก็กระโดดลงจากลิฟต์ไปด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า quest เห็ดนะครับ เราต้องเก็บทั้งหมด ยี่สิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมหาให้ทิ้งไว้ใต้คลิปคอมเมนต์นะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลาในการหามาก อันนี้ผมขอข้ามไปก่อนโอเค หลังจากนั้นนะครับ ตรงไปยาวจนสุดทางแล้วก็ให้ขึ้นบันไดไปทางซ้ายมือ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามทางไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็สุดทางอีกขึ้นบันไดไปนะ ขึ้นบันไดไป อ่า ทีนี้ให้มองไปทางขวานะครับ เราจะเข้าสู่ตลาด market ละนะครับ ตรงนี้ก็เดินตรงยาวไปเลย ระวังบั๊ก quest หายหมดนะ ต้องเล่นใหม่นะครับ อันนี้ผมคุยไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ก็กลับมาคุยกับตัวนี้ แล้วก็กลับไปคุยกับ ตัวนี้ อ่าไม่ คุยไม่ได้ก็ซัดมันเลยก็ได้ครับ อ่า มันก็จะได้สอง ก็ไปอันผ่าน quest เนาะ ทีนี้หันหลังกลับครับ กลับเข้าไปยังตลาด ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้สองตลาดก็จะเป็นอันผ่าน quest ครับ กดรัวไปเรื่อยๆ E นะครับ โอเค quest โรแมนติกเราก็จะผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ไปทางด้านซ้ายมือต่อเลย จากนั้นกระโดดลงไปด้านล่างได้เลยครับผม ไม่มีอะไรแล้ว อ่า ให้เราเข้าร้านเบียร์ไปเลยครับผม ด้านขวามือเนาะ เข้าไปในร้านได้เลยครับ หลังจากนั้นออกจากร้านนะครับ ให้ไปทางด้านซ้ายมือครับผม จะมีทางขึ้นอยู่ตรงตอกเนาะ ตรงป้ายนะครับ ให้เราขึ้นตามป้ายไปเลย โอเค เราเห็นเป้าหมายเราแล้วนะครับ จากนั้นตรงยาวเลยครับ จนมาถึงย่านเริงรมย์นะครับ ไม่ใช่ดาบอสูรนะ อ่า ตรงนี้นะครับ ย่านผู้คน โอเค จากนั้น quest ใหม่ก็จะมานะครับ ให้ไปทางด้านซ้ายมืออีก ขึ้นบันไดไป อ่า ตรงบันไดเหล็กยาวๆสูงๆอย่างนี้เนาะ เมื่อขึ้นจนสุดทางแล้วนะครับ ให้ ยูเทิร์น นะครับ แล้วไปด้านหลัง จากคุยจบนะครับ ก็ตรงไปด้านหน้าต่อเลย มันจะมี เอ็น พี ซี เราคุยทั้งหมดสามตัวเนาะ นี่คือตัวแรก นี้ให้ไปทางด้านซ้ายมือต่อ แล้วก็ขึ้นบันไดไปไปทางด้านขวามือ คุยตัวที่สองนะครับ หลังจากนั้นเดินไปอีกนิดนึง คุยตัวที่สาม เมื่อจบ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นเป้าหมายละ ให้เรากระโดดลงไปด้านล่างเลยครับ เฉียงเฉียงไปหน่อยก็ได้ เดี๋ยวจะกระโดดไม่ผ่าน อ่า โอเค เมื่อลงมาถึงด้านล่างนะครับ ให้เข้าไปในร้านอาหารร้านนี้เนาะ ใส่อาวุธให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตีไอตัวสามตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นอันผ่าน quest เนาะ ทีนี้ในร้านนะครับ ห้องเล็กๆ ทางด้านซ้ายมือเพื่อนเห็นไหม อ่า ให้เราเดินตามทางนั้นไปได้เลยครับ โอเค เฮ้ย โดยที่กดกระโดดแล้ว ไม่ผ่าน เอาใหม่ เอาใหม่ มาตามทางนี้ได้เลยเนาะ โอเค จนมาถึงตรงนี้นะครับ quest เราก็จะผ่านหมดเลยนะครับผม แล้วก็ให้ลงมานิดนึงนะครับ ถึงตรงนี้เนาะ พอขึ้นคำว่า run นะครับ เราจะต้องกระโดดไปอีกฟากหนึ่ง ให้กระโดดไปแล้วก็กด U-turn เป็นตัว U เนาะ ผมก็ไม่ค่อยแม่นหรอก อ่า อย่างนี้ครับ ในส่วนนี้ให้ระวังนะครับ มันจะมีเครื่องหมาย question mark อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวนะ อ่า ตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆกระโดดลงไปแล้วลงไปในน้ำเสียช่องนี้นะ มันจะผ่านเกมโดยอัตโนมัตินะครับ ฉะนั้นต้องระวังให้ดีเนาะ ให้กระโดดข้ามไปอีกฟากหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อไปรับ quest กับตัว เซ็กบอท นี่กระโดดไปฝั่งนี้ก่อนนะ โอเค นี่แหละหุ่นยนต์เซ็กบอท กดคุยนะครับ ตรงนี้ให้ตอบข้อสองนะ ถ้าเกิดคุยไปเรื่อยๆ ตอบข้อ E E รัวๆเหมือนที่ผมมาเล่นมาทุกวันนะ มันจะไม่ผ่านนะครับ มันก็จะคุยวนซ้ำมา เดี๋ยวสักครู่ จนกว่ามันจะขึ้นช้อยให้เลือกสองข้อนะครับ อ่า โอเค อ่า ทีนี้เขาก็จะให้เรานะครับ ไปคุยกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดสามเครื่อง ด้านหลังจะมีหนึ่งเครื่อง โอเค มาคุยจบด้านบนนะครับ มีหนึ่งเครื่อง อ่า เมื่อเราคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับ quest เราก็จะผ่าน ทีนี้ไปเราไปรับ quest อีก quest หนึ่งแล้วกัน <coughs> หลังกลับนะครับ กระโดดไปอย่าไปเข้าใกล้เลยนะ ถ้าเข้าใกล้นี่เรียบร้อยนะ ผ่าน ผ่านด่านทันทีนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ยังไงเราก็ขาดอีกแค่ quest เดียวเนาะ ยังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ เดินตรงไปจนสุดปลายทางเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ เดินหา น้องเห็ดก็มารับ quest น้องเห็ดตรงนี้ได้นะครับ ผมที่ผมไม่รับอีกกรณีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปบัง quest อื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเรารับเสริมมาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะหาทางขึ้นไปตรงซูเปอร์มาร์เก็ตครับ มาตรงโซนกลางก่อนแล้วกันนะครับ มันจะมีบันไดให้เราขึ้นไปเนาะ อ่ะเจอทางขึ้นละ อ่ะรับ quest นี้ก่อนก็ได้ โอเค สำหรับ quest นี้นะครับ วิธีการทำเลย ชื่ออะไร up to no good นะครับ ไปด้านหลัง to no good again ใช่ไหม แล้วเราจะเห็นนั่นแหละเรียบร้อยละเป้าหมายนะครับ ให้เราขึ้นบันไดไปนิดนึง อ่ะฮะ แล้วก็โดดไปฟากหนึ่งได้ไหม อ่าได้นะครับ แล้วมาคุย เราก็จะเป็นอันผ่าน quest เรียบร้อยนะครับ อ๋อยังยัง ยังไม่ผ่าน ต้องขึ้นไปด้านบนอีกรอบหนึ่งไป โอเค หลังจากนั้นนะครับ quest ที่ผมทำเป็น quest ต่อไปเลยนะครับ จะมาเป็น quest ของ คล้ายๆกับ ไอไอหัวพังอ่ะ อ่า มันจะมีอยู่ในฉากอยู่นะครับ ด้านล่าง อ่ะ ผมนึกก่อนทางลง ไม่แม่นไม่แม่น ก็กระโดดลงไปด้านล่างเลยก็ได้ครับ อ่านั่นแหละ quest ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางลงก่อน โอเค ลงทางนี้ก็ได้ครับ ลงไปอีก อ่า ดู quest ไอ้เหลืองๆไว้นะครับ ก็กระโดดลงไปอีกรอบหนึ่ง โอเค เราก็จะเจอไอ้ตัวผมทรงพังเรียบร้อย เข้าไปคุยได้เลยครับ ตอบ E รัวๆ อ่า ในส่วนนี้นะครับ พอคุยเสร็จแล้วให้กลับหลังมาแล้วไปทางด้านขวามือ จากการสองตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค กลับไปคุยกับตัว พังอีกรอบหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยครับ quest เราก็จะผ่านไปอันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆงง ก็หลังจากที่ส่ง quest ตัว ไอ้พังนี้นะครับ ให้ไปทางด้านขวามือ ตรงไปจนสุดทางเราจะเจอบันไดเนาะ ให้เราขึ้นบันไดไปครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยกระโดดลงไปด้านล่าง ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน โอเค หลังจากขึ้นมาเสร็จแล้วเนาะ อ่า หาทางกระโดดลงไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมนึกก่อน โอเคกระโดดลงไปด้านล่างเลยด้านหลังเรานะครับด้านหน้าเราเป็นร้านอาหารถูกไหมครับด้านหลังเราโอเค มามันจะเป็นโซนกลางอย่างนี้ เห็นนะ มีเครื่องหมายตกใจ อ๋อ ไปเทศ อ่ะยังไม่ทำนะครับ ด้านบนนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี เอ่อเท่ๆตัวผู้หญิงอย่างนี้นะครับตรงโซนกลางแหละ กดเข้าไปคุยได้เลยนะครับตรงนี้ต้องคุยแล้วตอบข้อสองนะ เพราะว่าตอบข้อหนึ่งรัวๆมันจะไม่ผ่าน อ่ะ ทีนี้ให้เราไปจัดการเครื่องเจนมีทั้งหมดห้าเครื่องเครื่องแรกก็อยู่ใกล้ๆเลย สำหรับเครื่องที่สอง อยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ อ่านี่เครื่องที่สาม อีกสองเครื่องนะครับเข้าโซนกลางไปแล้วก็ไปด้านบนเลย มันจะผ่าน ตลาด market ไปด้วย ขึ้นไปยังตลาด market เนาะ รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ อีกตัวหนึ่งจะอยู่อีกฟากหนึ่งเลยนะครับตัวที่ห้าก็จะเป็นอันครบเนาะ หลังจากที่เพื่อนๆคุยกับเครื่องเจนเสร็จแล้วนะครับให้เดินไปทางซ้ายมือ ไปจนสุดทางเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ กระโดดลงไปด้านล่างเพื่อไปอีกฟากหนึ่งเนาะ โอเคครับขึ้นบันไดเลื่อนไปแบบนี้นะบันไดเหล็กนะครับ แล้วขึ้นไปด้านบน มันจะมี quest ลับนะครับอยู่บนบ้านไม้ สีแดงแบบนี้เนาะจะเป็นหุ่นยนต์นะครับตาเดียวตัวนี้ ให้กดเข้าไปคุยครับ จากนั้นนะครับให้เรามองลงไปด้านล่างได้เลย โอเคกลับขึ้นไปคุยกับคุณยนต์อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นอันผ่าน quest ไปน่าจะไม่มี quest อะไรเหลือแล้วนะครับเพื่อนๆก็กระโดดลงไปด้านล่างได้เลย ตัว gen เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ ไปตรง question mark ที่ผมบอกว่าระวังโดน อ่ะกระโดดลงไปด้านล่างนะครับ คุยกับประตู เราก็จะเป็นอันผ่าน quest ทั้งหมด ยี่สิบหกทับยี่สิบแปด เนาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่จะเอา quest ตัวดราม่านะครับก็จะต่างกันนิดนึง มาในส่วนของดราม่านะครับตรงก่อนที่จะลงลิฟต์เนาะจะมีคำตอบนะครับให้ตอบตัว student ตัวนี้นะครับมันก็จะได้ตัวโทเค็นดราม่ามาหนึ่งนะครับผมนี้ผมขอข้ามไปเลยละกันให้เพื่อนๆก่อนที่เราจะผ่าน quest เนี่ยก็คือเพื่อนๆจะอยู่ที่ตลาดแล้วนะครับมันจะมี quest ขึ้นว่า market ใช่ไหมเมื่อเพื่อนเข้าไปในตลาดนะครับให้คุยกับคนนี้ อ่าแต่ quest ไม่ได้อยู่คนนี้ quest อยู่ที่คนนี้นะครับให้เพื่อนๆกด continue คุยไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเจอคำว่า ไปเรื่อยนะไม่ต้องรีบนะครับจนกว่าจะเจอคำว่า tomorrow อ่า by tomorrow ให้เพื่อนๆเลือก by tomorrow ทั้งสองข้อนะครับ จากนี้ไปเลือกข้อสองทั้งหมดเลยก็ได้ครับผมแล้วเราจะเห็นเหรียญดราม่า drop อยู่กับพื้นหนึ่งเหรียญนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ตอบข้อสองครับ หลังจากนั้นนะครับก็กด continue ไปเรื่อยๆนะครับจนจะจะเจอคำว่า how can I thank you เนาะอันนี้เราก็เลือกข้อสองครับ อ่า เราก็จะได้ตัวโทเค็นดราม่ามาหนึ่งเหรียญนะครับเป็นสองทับสามให้เรากด continue เรื่อยๆจนออกจาก quest ตรงนี้ครับแล้วก็เก็บโทเค็นดราม่าที่อยู่กับพื้นอันใหญ่ๆตรงเนี้ย เรียบร้อยครับทีนี้เพื่อนๆก็เล่น quest เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะเป็นอันจบ quest เรียบร้อยต้องขอสภาพว่าทำไม่ครบเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลมาละนะครับก็มีหลายท่านที่ไม่ครบเหมือนกันนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับเต็มที่เลยนะครับน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบเก้าทับสามสิบสี่ quest แต่ไม่เป็นไรยังไง quest หลักเราก็ครบทั้งหมด หกสิบ นะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเล่นแบบใหม่กันเลยดีกว่าแล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ